บรรยากาศ พี่น้องเด้อ มา ลงไปเลย ฝนก็ตก แฉะก็แฉะเด้อพี่น้องเอ้ย อู้ ตายแล้วจ้ะ ตายแล้วจ้ะ ข้ามถนนไปด้วยกันเลยจ้าพี่น้องจ้า โอ้ย แฉะแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ยวันนี้ อ๋อ บรรยากาศตอนเช้านี่ มันคือแฉะแต่เช้า โอ้ย เปียกหัวล้านกันหมดแล้วแก ตาย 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 เปียกหัวล้านกันหมดแล้ว วิ่งก่อน วิ่งก่อน ซื้อจ้าพี่น้องจ้า วิ่งหาร่ม หลบ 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 ต้องมืดอยู่จ้ะพี่น้องจ้า ตอนนี้เขาประหยัดไฟเนาะพี่น้องเนาะ บ่ยอมเปิดไฟเลยพี่น้องเอ้ย จ้ะ ตอนนี้ประหยัดไฟ ปกตินี่จะสว่างไสวเนาะจ้ะพี่น้องจ้า อุ้ย มืดหลาย โอ้ย อยู่เป็นเพื่อนกันก่อน มืดพี่น้องเอ้ย ไปทางไหนดีมันถึงจะสว่าง ออกข้างนอกก็เปียกพี่น้องเอ้ย โอ้ย เดินใต้ถุนโรงแรมนี่แหละจ้ะ มืดหลาย พี่น้องจ๋า เอาส่ำนี้ก่อนเด้อ จ้า จ้า โอเคจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า ถึงแล้วจ้า โอเคนะจ้า บ๊ายบาย